วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะอยู่ที่ฉางไป๋ซานนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับเข้าเมืองฮาร์บินกันต่อ แต่ว่าก่อนที่จะกลับเข้าเมืองวันนี้เราจะไปเที่ยวในตัวเมืองของฉางไป๋ซานกันก่อน ก็คือจะไปดูตุ๊กตาหิมะนะคะ แล้วก็น้ำแข็งหิมะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นสกีกันก่อนที่เราจะเข้าฮาร์บินค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะสวยมากขนาดไหน ตอนนี้เราอยู่ที่เสวยหลงฮัวหยวนนะคะ ก็จะเป็นสวนที่เขาปั้นตุ๊กตาหิมะไว้ มีหลายตัวเลย แล้วสวยมาก น้องพันผ้าพันคอสีฟ้า น่ารักมากทุกคน ดูตาน้อง น่ารัก เดี๋ยวพาไปดู น้ำแข็งหิมะนะคะ ตรงจุดข้างหน้านู้นจะมีน้ำแข็งหิมะให้ถ่ายรูปด้วย แล้วก็จะมีเป็นรูปหัวใจนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ตอนกลางคืนน่าจะมีคอนเสิร์ตหรือเปล่า
ใช่ ตอนกลางคืนมีคอนเสิร์ต สวยมาก เดี๋ยวเราจะไปดู น้ำแข็ง ที่เป็นรูปหัวใจกันนะคะ จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งในเมืองที่ถ้าวันไหนเขาปิดเทียนฉือปิดนะคะ เราก็มาเที่ยวในเมืองได้ <laughs>
หลังน่าจะถลอก ต้องใช้โดรนบินถึงจะเห็นรูป
แต่เราไปถ่ายข้างในได้ ข้างในก็มองเห็น เดี๋ยวพาทุกคนไปดูค่ะ พร้อมแล้วเราดูพร้อมกันนะคะ 1 2 3 สวยมาก เขาเป็นรูปหัวใจ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปเล่นสกีกันแล้วนะคะ ตอนนี้หิมะก็ ตกนิดหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นภูเขาที่เขาเล่นสไลเดอร์กัน
น่าจะจุก
<laughs> ตอนนี้เรามาเล่นสกีนะคะ ที่สนามเหอผิงที่ฉางไป๋ซานฝั่งเหนือนะคะ แล้วก็อันนี้ข้างหน้าจะเป็นโค้ชของเรา เดี๋ยวเราจะไปฝึกเล่นกันค่ะ เราเลือกเป็นสโนว์บอร์ดนะคะ สโนว์บอร์ดแบบนี้ ตอนนี้เราอยู่ข้างบนแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากที่ฝึกเล่นสโนว์บอร์ดไป1รอบ กลัวล้มมาก แต่ว่าสนุกค่ะ แล้วก็ลมแรงมาก อากาศหนาวตอนนี้นะคะ หนาวประมาณ-1 -2 ไม่หนาวมากค่ะ แต่ว่ามีลมทำให้เรารู้สึกหนาวกว่าปกตินะคะ ว้าว ที่ตามมาด้วยก็คือโค้ชนะคะ เป็นครูฝึก 5 4 3 2 1 ตอนนี้ถึงสถานีฉางไป๋ซานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวกลับเข้าฮาร์บินกันค่ะ รอบบ่ายสองครึ่งนะคะ จากสถานีฉางไป๋ซานจ้าน ไปที่สถานีฮาร์บินฝั่งตะวันตกค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในสถานีรถไฟแล้วนะคะ กว้างพอสมควรเลย ระหว่างที่รอรถไฟรอบบ่ายสองครึ่งนะคะ ก็มาหาอะไรกินกันก่อน ก็จะมีซาลาเปาไส้กรอก แล้วก็ข้าวผัดปลา ข้าวผัดปลาน่ากินมาก แล้วก็จะมีผัดเนื้อวัวนะคะ แบบนี้ นี่เลย น่ากินมาก เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ เกต 1A 2A แล้วก็ 3A จะเป็นเกตที่เราจะขึ้นรถไฟกลับในวันนี้ค่ะ แล้วก็รอบๆนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ มีร้านสะดวกซื้อตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็มีอีกหนึ่งร้าน มีร้านกินข้าวให้นั่งกินข้าวด้วยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟฮาร์บินฝั่งตะวันตกแล้วนะคะ เรียกว่าฮาร์บินซีจาน เพิ่งออกมา ตอนนี้อากาศติดลบ10องศาค่ะ เรากำลังจะรอรถไปที่โรงแรมนะคะ อันนั้นจะเป็นด้านในจากทางที่เราออกมา เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงแรมนะคะ ตอนนี้เราถึงโรงแรมแล้วนะคะ โรงแรมต้าหยาง อยู่แถวแถวโบสถ์เซนต์โซเฟีย ห้องค่อนข้างเล็กแล้วก็ไม่มีหน้าต่าง แต่ว่าสะดวกตรงที่อยู่ใกล้ถนนจงยาง แล้วก็อยู่ใกล้กับโบสถ์เซนต์โซเฟียนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีตู้ มีอ่างล้างหน้า ห้องน้ำก็จะขนาดประมาณนี้ อันนี้จะเป็นหน้าโรงแรมเรานะคะ เราเดินออกมาจากโรงแรมแล้ว แล้วเรากำลังจะเดินไปถนนจงยางต้าเจีย เราจะไปเริ่มที่ท้ายถนนนะคะ ตอนนี้ก็เดินอ้อมไปข้างหลังก่อน หิมะตกด้วย เห็นไหม หิมะกำลังโปรยลงมานะคะ สวยมากๆค่ะ ลมแรงมาก วันนี้อากาศติดลบ 10 องศา แต่ว่าลมแรงนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ท้ายถนนคนเดินจงยางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินตั้งแต่ท้ายถนน ไปถึงข้างหน้าถนนเลย ก็จะใช้เวลาเดินสักระยะหนึ่ง เดี๋ยวเราดูไปด้วยกันเลยค่ะ หิมะตกปล่อยๆ สวยมาก ตอนนี้อากาศหนาวติดลบ10องศา แต่ว่า feel like -15นะคะ เพราะว่ามีลมแล้วก็หิมะตกด้วย ลื่น พื้นลื่นมากๆ หลังหิมะตกต้องเดินระวังระวังนะคะ ตอนนี้เดินไปก็ สูดน้ำมูกไป <laughs> น้ำมูกไหล แล้วเราก็ได้ไปเปลี่ยนหมวกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ จากที่เป็นหมวกสีแดงก็เปลี่ยนมาเป็นหมวก <laughs> ที่กันได้ทั้งหูแล้วก็กันได้ทั้งหัวแบบจริงๆ เพราะว่าอากาศหนาวมาก หมวกแฟชั่นเอาไม่อยู่ <laughs> ต้องเป็นหมวกแบบนี้ถึงจะเอาอยู่นะคะ ปิดหู ปิดมือ ปิดเท้าให้เรียบร้อย แล้วเราจะรู้สึกอุ่น อันนี้เป็นร้านขายของ ที่รัสเซียนะคะ ที่ฮาร์บินจะอยู่ในมณฑลเฮยหลงเจียง จะเป็น มณฑลที่อยู่ติดกับรัสเซียนะคะ ก็จะเป็นมณฑลที่อยู่เหนือสุดของจีน ก็จะมีของที่เป็นสินค้ารัสเซียขายด้วย เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูค่ะ
นี่ก็หมาที่เราเอาเลย
อันนี้อะไร
ช็อกโกแลตรวม รวมช็อกโกแลต
หรือว่าจะเป็น นมอัดเม็ด นมอูฐ ใช่ไหมเอ่ย ป๊อปปี้ป๊อป เราไปเดินข้างนอกกันก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะซื้ออะไรกลับไปบ้าง อันนี้น่ารัก269หยวน อันนี้ก็สวย149หยวน
อันนี้สวย
ใช่ เคยเห็นคนเอาแบบเอากลับแล้วมันแตก <laughs> ที่เขาลงคนจีนเขาลงเอากลับแล้วมันแตก เออ这个是什么
套娃，一个套一个。
啊？还有吗？
有，里面10个呢，
就是里面小小的是吗？
对，还有10个。
อ๋อ เป็นตุ๊กตารัสเซียข้างในจะมี10ชั้น ข้างในจะมี10ชั้นนะคะ有没有小一点的？这个也有10层
5个，
啊，5个。
小肯定层数就少了。
嗯，哎， <laughs> 太小了吧？
小的话层数就少一点。
从这个从俄罗斯来的，
啊，
这个是从俄罗斯来的，
俄罗斯就不做套娃，
中国。啊，好，
这都是黑盒的。
好，谢谢。ตุ๊กตารัสเซียนะคะ มี10ชั้นข้างใน เดี๋ยวเราออกไปเดินข้างนอกกันต่อ พรุ่งนี้เราค่อยมาดูกันใหม่ว่าเราจะซื้ออะไรกันบ้างนะคะ ซื้อไปตอนนี้ เราต้องเดินยาวๆอีกหลายกิโล เดี๋ยวไว้ค่อยมาซื้อ เมื่อกี้ข้างในอุ่นเนาะ
อืม
แต่ออกมาหนาวเหมือนเดิม แต่ว่าก็ไม่หนาวเท่าก่อนที่จะเข้าไป ปาหมี่ลี่ ร้านอะไรเอ่ย
ร้านขนมปังเหรอ
ร้านขนมปังเหรอ ไม่รู้ว่ะ
ร้านขนมปัง
ร้านขนม อยากดูเหรอ ไป
อยากกิน
หิวใช่ไหม
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
เดี๋ยวเราเข้าไปดูของกินร้านนี้แป๊บหนึ่งนะคะ
แล้วข้างในมันเป็นตอก
ใช่ ข้างในเป็นตอก น่าจะเป็นร้านขายไอติมนะ
อ่า
ตอนนี้เราเดินออกจากร้านขนมปังมาแล้วนะคะ มาดูร้านไอติมกันต่อ มีตุ๊กตา แบบนี้ด้วย น่ารัก
กลมๆน่ารักดีเนาะ
ใช่ อันนี้จะเป็นน้ำแข็งจริงๆนะคะ ที่มาตั้งโชว์อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีเป็นกองน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งจริงๆ ตอนนี้เราเดินมาถึงร้านไอติมร้านฮิตแล้วนะคะ เป็นไอติมแบบที่เขากิน เขาบอกว่ารสชาติ ธรรมดาอร่อยที่สุดที่เป็นแท่งเหลืองๆ น่าจะแท่งละประมาณ5หยวน เดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูกัน นี่ร้านไอติมร้านดัง ได้มาแล้วนะ รสชาติอันนี้จะเป็นรส original สีเหลืองนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง กินไอติมในอากาศติดลบ10องศา <laughs> รสชาติจะออกนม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 นะคะ อร่อยแบบบอกไม่ถูกจะเป็นนมนมแล้วมีกลิ่นคล้ายๆกลิ่นฟรุตตี้ออกมานิดนึง จากที่สัมผัส <laughs> ด้วยตัวเองนะคะ แต่ว่าไม่รู้คนอื่นกินแล้วรู้สึกว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง แต่ส่วนตัวคิดว่าอร่อยนะ และรสชาตินี้เป็นรสชาติที่ขายดีที่สุด ใครจะมากินก็แนะนำซื้อรสชาตินี้นะคะ เป็นรสธรรมดาแท่งสีเหลือง 5 หยวนค่ะ 55 ก็ 25 บาท 1 แท่งนะคะ อร่อย แนะนำให้ลองกินดู เป็นไงบ้าง เป็นรสนมๆใช่ไหม
อืม นึกไม่ออกมันเหมือนรสอะไร
ใช่ เป็นนมๆ แล้วมีความแบบคล้ายๆฟรุตตี้ด้วย
เหมือน fruit salad อะ
ใช่ๆ มีความแบบคล้ายๆ
fruit salad
คล้ายๆแบบผลไม้
ที่มันใส่ในพวก น้ำปั่นอะ
ใช่ แต่อร่อย รสชาตินี้อร่อย แล้วก็เป็นรสชาติที่ขายดี นี่นะคะ ใครจะมาก็เป็นอะไรที่ไม่ควรพลาด กินไอติมในอากาศติดลบนะคะ
เขาโรยผงเหมือน ผงยี่หร่า อืม
เป็นไง อร่อยไหม
อร่อย อืม อร่อย
ควันออกเลย <chuckles>
อืม
เป็นไส้กรอกสไตล์
อร่อยอร่อย
ตงเป่ย เป็นไส้กรอกสไตล์ ทางฝั่ง ฮาร์บินนะคะ ทางฝั่งจีน ทางเหนือตะวัน พูดไม่ถูก <chuckles> ทางฝั่งเหนือของจีน ใช่ค่ะ ทางฝั่งเหนือของจีน
<chuckles> อืม น่าจะอันนี้ ไส้กรอกอันใหญ่ๆ
ตอนนี้ก็เดินมาถึงจุดที่เขาเช็คอินถ่ายรูปกันนะคะ ก็จะเป็นจุดนี้ นี่ค่ะ วิวสวย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาตามเก็บถ่ายรูปให้หมดทุกจุดเลย เพราะวิวสวยมาก นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูมุม นี่ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ เราจะจบถึงแค่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าแบตจะหมดแล้ว เหลืออีกแค่ประมาณ 5% สุดท้าย เราจะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปเดินชมแม่น้ำซงฮัวที่กลายเป็นน้ำแข็งแล้วตอนนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปงาน ปิงเสวียเต้าซื่อเจี้ยกัน ก็คืองานหิมะน้ำแข็งค่ะ จะเป็นงานที่เขาเอาน้ำแข็งมาสร้างนะคะ เป็นสไลเดอร์ เป็น รูปต่างๆค่ะ ไว้เดี๋ยวติดตามกันได้ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ